บริษัท อี-เอ็มพาวเวอร์เมนท์ จำกัด คลังสินค้าสำหรับธุรกิจออนไลน์ e-commerce มีบริการครอบคลุมการจัดเก็บ แพ็ค ส่งสินค้า โดยร้านค้าที่ใช้บริการสามารถสั่งงานผ่านระบบจัดการออเดอร์ที่เชื่อมต่อ API เข้ากับช่องทางการขายต่างๆ แบบอัตโนมัติ มีระบบจัดการออเดอร์ และระบบจัดการคลังสินค้าที่สามารถเช็คสต็อกได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องการบริหารและจัดเก็บข้อมูลการขาย และนำมาใช้วิเคราะห์ประกอบการตัดสินใจทางธุรกิจได้อีกด้วย
คือคลังสินค้าแบบสมัยก่อนเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันคือการเอาสินค้ามาจากที่ที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เก็บสินค้าไว้ระยะยาวอยู่ที่คลังสินค้านะครับเวลาคลังสินค้าเนี่ยจัดการนำสินค้าออกจากคลังเนี่ยก็จะเป็นแบบรถมารับแล้วก็กระจายตามสาขาต่างๆนะครับผมนั่นคือแบบที่ผ่านมาเสมอนะครับแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้คลังสินค้าออนไลน์มันหมายความว่าเราเป็นคลังสินค้าที่ตอบสนองลูกค้าออนไลน์คือลูกค้ารายย่อยนะครับกล่องไปรษณีย์ของเล็กๆน้อยๆที่เขาซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เหล่านี้มันก็จะไม่ใช่การแบบหยิบของมาใหญ่ๆแล้วมันก็คือการหยิบของเล็กๆน้อยๆมาแพ็คใส่กล่องนะครับผมเช็ดถูทำความสะอาดอะไรเงี้ยเขียนการ์ดลงไปอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการจัดการซึ่งคลังสินค้าออนไลน์เนี่ยมันหมายความว่าออนไลน์มัน24ชั่วโมงเช่นเดียวกับคลังเราก็ทำงานตลอด24ชั่วโมงตลอด7วันนะครับไม่หยุดพักเป้าหมายเราหลักๆก็คือว่าทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ยเราต้องการช่วยให้ร้านค้าขายของเนี่ยจัดการร้านได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ จุดแข็งของเราจะเป็นอยู่ 3 เรื่องหลักๆครับ 1 คือเราปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมลูกค้าเข้ามาเนี่ยต้องให้ QC รองเท้านะครับให้เขียนการ์ดให้ฉีดน้ำหอมให้ทำกล่องผูกโบเป็นพิเศษให้ใส่กล่องแหวนให้เช็ดกาวได้อะไรเงี้ยเราทำได้หมดเลยนะครับผมฉะนั้นแล้วการจัดการเรื่องการประสบการณ์ของลูกค้าเราเนี่ยเราทำได้ค่อนข้างดีกว่าคนอื่นนะครับอย่างที่ 2 คือระบบจัดการเราค่อนข้างกว้างเราเชื่อมต่อกับหลายเจ้าหลายช่องทางนะครับผมแล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆในระบบที่ช่วยให้เขาทำการขายได้ง่ายขึ้นอย่างสุดท้ายเรายืดหยุ่นมากๆนะครับวันนี้คุณใช้แค่1ลูกบาศก์เมตรส่งของ1กล่องวันพรุ่งนี้เลยเนี่ยคุณต้องการจะส่งทั้งหมด 3,000 กล่องทำได้ออเดอร์คุณเติบโตขึ้นหรือย่อลดลงเนี่ยตามเวลาที่คุณขายเนี่ยเราก็ทำได้ มันเพิ่งมาเป็นเพราะโควิดเนี่ยนะครับที่มันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเติบโตอย่างก้าวกระโดดในปี 2020 เนี่ยเราเติบโตขึ้นอย่างทันที 3 เท่าแบบออเดอร์เราต่อเดือนประมาณ 50,000 ออเดอร์เราขึ้นมาเป็น 80,000 ออเดอร์เป็น 150,000 ออเดอร์ภายใน 3 เดือนอย่างเงี้ยเลยครับปีนี้เราก็เติบโตขึ้นมาอีก 2 เท่าตอนนี้ออเดอร์เราเฉลี่ย 300,000 กว่าออเดอร์ต่อเดือนนี่ครับผมคนที่เคยทำธุรกิจแบบเดิมไม่มีทางเลือกนอกจากต้องขึ้นข้างบนนะครับผมมันบังคับให้ทุกคน เปลี่ยนผ่านทันทีฮะหากไม่มีโควิดเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนตามสไตล์และตามความต้องการของตลาดครับผมแต่พอความต้องการตลาดมันถูกบังคับเปลี่ยนทีเดียวเนี้ยมันเลยเป็นสิ่งที่เร็วขึ้นนะครับผมถ้าไม่มีโควิดมาใช้เวลาอีกสัก 4-5 ปีเราก็จะยังเติบโตนะแต่มันจะเติบโตค่อยๆเรื่อยๆครับผมฉะนั้นไอสารปฏิกิริยาเร่งเหล่านี้มันช่วยให้เร็วขึ้นเฉยๆแต่ว่า inevitable อยู่ดีครับสุดท้ายคนเราต้องเข้ามาอยู่ใช้ชีวิตในโลกออนไลน์มากขึ้นจริงๆมันเป็นสิ่งที่มาอยู่แล้วแน่ๆ เราเตรียมไว้แต่เราไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ฉะนั้นแล้ววันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงนิดนึงว่าเฮ้ยโอเคเราต้องเริ่มคลังใหม่นะเพราะว่าสินค้าที่เราทำในคลังเดิมเนี่ยมันล้นออกมาจากคลังแล้วด้วยซ้ำและถ้าเกิดเราไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ภายในอาทิตย์เนี่ยลูกค้าออกแน่ มันเกิดขึ้นในเวลาอันสั้นโชคดีที่เรารีบต่อกรและรีบเติบโตตามให้มันทันถ้าเราไม่ทันวันนั้นและเราพลาดไปก็คือพลาดเลยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ตัดสินใจถูกหากเราไม่ได้คิดเอาเลยวันนั้นแล้วเราช้าไปนิดนึงเนี่ย มันก็อาจจะไม่ทันแล้วก็เสียโอกาสไปเลยครับ เราคิดแต่แรกเลยว่าเราไม่อยากได้ธุรกิจที่นิ่งๆอะครับเราอยากได้ธุรกิจที่เติบโตเนี่ยคือการตัดสินใจเสี่ยงขึ้นมันเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เราลองเข้าไปสู่น่านน้ำใหม่ๆครับผมหลายๆครั้งวิกฤตมาหรือว่าจังหวะมันมาเนี่ย มันมีเวลาอันจำกัดครับหากเราไม่ทำไว้แล้วรอไปอีกหน่อยมันก็อาจจะหายไปความไม่พร้อมมันมีอยู่เสมอครับแต่เมื่อโอกาสมันหยิบยื่นมาแล้วมันก็เป็นแค่หน้าที่เราที่ต้องกระโดดเข้าไป มันจะมี the next best step ในการกระโดดไปข้างหน้าครับเราไม่เห็นหรอกว่าอีก5ปีมันต้องมีแบบ step ซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนเราเล่นเกม Squid Game เราไม่รู้มันต้องกระโดดอันไหนที่มันจะแบบไม่ตกถูกไหม มันแค่กระโดดได้อันต่อไปอะซ้ายกับขวาเรารู้แค่เนี้ยเราก็แค่ต้องกระโดด ฉะนั้นเราก็กระโดดไปรับ risk มากขึ้นแต่คิดแผน2ไว้แล้วว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถรองรับได้โอเคเงินหมดทำไงต่อกู้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าติดต่อใครเงี้ยครับผมเราก็เลยคิดว่าเราทำ และเราก็เลย raise Series A ในช่วงนั้นตอนแรกครับเราก็ทำได้ทันหากเรากำลังพูดถึงว่าเราทำไมเราถึงรอดมาได้ speed คือคำเดียวเลยครับพอเกิดการเปลี่ยนปุ๊บเรา respond ปั๊บถ้าเราไม่ speed เท่านี้ เราก็ไม่ได้มาถึงวันนี้เหมือนกัน ท้อไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราเคยคิดไว้เลยเพราะว่าอะไรที่มันจะได้มามันยากอยู่แล้วอะและอย่างวันนี้เรามาถึงเนี่ยเราก็ ตื่นเต้นมากกว่าเพราะสุดท้ายเราตื่นเต้นกับโลกว่ามันจะไปทางไหน Metaverse มันกำลังเข้ามาแล้วการขายของมันจะเปลี่ยนไปอนาคตแห่งการขายมันจะมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราตื่นเต้นในทุกๆวันที่เกิดขึ้นครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึก กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่เราไม่อะเรารู้สึกอยากกระโดดหาทุกครั้ง เรากำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Data Commerce ในการขายของคือทุกๆ อย่างเนี่ย Logistics itself มันไม่ใช่เรื่องของบริการของคลังสินค้า มันไม่ใช่เรื่องของการจัดการเรื่องรถและพื้นที่ physical มันคือการจัดการ Data ว่าของจะเข้ามาเมื่อไหร่ และของจะออกเมื่อไหร่ ถ้าของเข้ามา100ชิ้นได้ ขายได้ 200 ชิ้น ดี ถ้าของเข้ามา100ชิ้นได้ ขายได้100ชิ้น ก็ยังดี แต่ของเข้ามา100ชิ้น ขายได้แค่50 ชิ้น แล้วมันไม่พอกันเนี่ยเงินก็จะค้างลงไปจมกับสต็อกแล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม การที่ของค้างสต็อกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยคลังสินค้ามันจะมีแต่ของเต็มไปหมดเนี่ยนั่นคือคลังสินค้าที่ไม่ดีคลังสินค้าที่ดีคือคลังที่ไม่มีของเลย ของเข้ามาปุ๊บออกปั๊บนั่นคือสิ่งที่เราต้องการครับ ฉะนั้นแล้วบริษัทเราปรับตัวยังไงใน Metaverse คือเรากำลังพูดถึงว่าบริษัทเรากำลังทำเรื่องเทคโนโลยี เราคือบริษัทเทคโนโลยีแล้ว เราพัฒนาระบบจัดการต่างๆ นานานะครับ เพื่อมาทำความเข้าใจลูกค้า เพื่อช่วยให้ลูกค้าคาดการณ์อนาคตได้มากขึ้น เพื่อช่วยให้ลูกค้า control ข้อมูลต่างๆ แล้วก็สามารถจัดการสต็อกได้ดีขึ้น หากเขามีอำนาจเหล่านั้นเนี่ยเขาสามารถจัดการเรื่องการซื้อของเข้าและขายออกไปได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเขาสามารถมองเห็นข้อมูลต่างๆ นานาได้ เขาจะตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดในแต่ละครั้งของเขาได้ สุดท้าย keyword มันคือ adaptability ครับความสามารถในการพัฒนาของเราอ่ะก็คือทุกๆ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับผมการขายของก็ต้องเปลี่ยนไปเช่นกันนะครับ มันคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนตามยุคสมัยได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งสิ่งที่เราทำให้ลูกค้าอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นการแพ็คของส่งของธรรมดาทั่วไปนี่แหละ แต่ทางข้างหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ยวันข้างหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องถางหญ้าให้เขาล่วงหน้าก่อน วันที่เขาพร้อมจะกระโดดเข้าสู่โลกใหม่ๆอ่ะฉะนั้นแล้ววันนี้เขาจะขายของออนไลน์ แต่วันนี้หนึ่งที่เขาต้องเข้าไปขายใน Metaverse อย่างเงี้ยเราต้องเป็นคนที่เข้าไปทำเรื่องนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแล้ววันนั้นที่เขาอยากเข้าไปมันต้องทำได้เลย ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้รางวัล Bai Po Business Award by Sasin นะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเครื่องการันตีว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมของธุรกิจในประเทศไทยนะครับผม และมันก็ทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นด้วยว่าเรามาถูกทางนะครับ แล้วก็confirm ว่าเราอยากจะทำเรื่องนี้ต่อไป